ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เรามารู้จักโรสแมรี่นะคะ เนี่ยค่ะโรสแมรี่ส่วนตัวได้ไปซื้อ มาจากห้างสรรพสินค้านะคะ โรสแมรี่เนี่ยค่ะ ส่วนตัวดมกลิ่นดูแล้วนะคะ มันมีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ ข้างกล่องเขาบอกว่ามันมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็ช่วยดับกลิ่นได้ ส่วนมากเขานิยมเอาไปหมักพวกเนื้อค่ะ เอ่อพวกเนื้อวัวนะคะ เนื้อไก่แกะค่ะ แล้วก็ เอ่อนำไปอบพวกขนม ขนมต่างๆนะคะ อันนี้ มันซื้อมา มันเป็นกล่องอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เพิ่งเพิ่งแกะกล่องมานะคะ เดี๋ยวมาชิมดูรสชาติมันมันเป็นยังไงนะคะ มัน มันหอมมากค่ะ อร่อย ส่วนตัวก็เลยจะเอามาปลูกค่ะ มือหนึ่ง ก็ถือกล้องอยู่นะคะ มันอาจจะสั่นหน่อยนึงนะคะ เราจะเอาใบเอาใบเขาออกนะคะเนี่ยค่ะ ปลูกปลูกมือข้างเดียว ก็อย่าว่าอะไรกันนะคะ <laughs> อุ้ยหล่นไปละ วันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาค่ะ ได้เป็นอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะปักชำลงไปเลย เนี่ยค่ะ เสียบลงไป เอ่อ แบบนี้ต้อง เอาใบข้างๆมันออกซะก่อนนะคะ นะคะ มือหนึ่งนางก็ถือกล้องนะคะ ก็เลย ใช้ได้มือข้างเดียวค่ะ นะคะ พอได้แล้วนะคะ ก็ปักมันลงไป อันนี้ปักชำนะคะ ส่วนตัวก็ไปเห็นเขาปลูก เอ้เขาปลูกเอา แช่น้ำใส่ขวดไว้ก่อน แล้วก็พอมันออกรากก็เอามาปัก ลงในกระถางนะคะ แต่อันนี้ ก็จะปักไปในดินเลยค่ะ ปักลงไปเลย อันนี้โรสแมรี่เนี่ยค่ะ บางคนก็ เอาไปใกล้ๆเราตากผ้านะคะ พอมันแห้ง พอเสื้อผ้า พอใบอันนี้แห้งแล้ว กลิ่นของเขาก็จะ ดับกลิ่นพวกเหม็นอับได้นะคะ มันก็จะหอม หรือเอาไปใส่ไว้ในห้องน้ำนะคะ กลิ่นห้องน้ำของเราก็จะหอมค่ะ หรือเอาวางไว้ทั่วบ้านก็ได้นะคะ วางไว้ตามบ้านค่ะ ตามตู้เสื้อผ้านะคะ มันก็จะเป็นหอมสดชื่นค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะลิออก ก็ปัก โอ้ได้แล้ว เนี่ยค่ะโรสแมรี่ ปลูกใส่กระถาง เดี๋ยวน้ำมาลดก่อน <laughs> น้ำมาลดก่อน นี่นะคะ แก้วน้ำรถของเธอ วันนี้ก็มาปักชำโรสแมรี่นะคะ ถ้าเขาติดยังไงเดี๋ยวมาถ่ายอัปเดตให้ดูนะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ทำคลิปสั้นๆ ก็ไม่ได้ถ่ายหน้าตัวเองให้ดูนะคะ ก็คือ ก็มาปลูกใส่ในกระถาง เพราะว่ามือนึงก็ถือกล้องอยู่ก็ขอโทษด้วยนะคะ วันนี้เราได้ต้นไม้ดีๆมาต้นหนึ่งก็อยากเอามาแบ่งปันค่ะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ